ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศในช่วง 2-3 วันนี้ จะมีพายุเข้า โปรดเตรียมตัวรับมือน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเตรียมตัวเตรียม ชาร์จแบตนะฮะชาร์จแบตชาร์จไฟใต้กบใต้อึ่งนะครับมาม่าปลากระป๋องเตรียมให้พร้อม นะครับเพราะว่าอาจจะน้ำอาจจะท่วมฉับพลันได้ขอให้พี่น้องได้ ระวังตัวกันนะครับระวัง ทรัพย์สินชีวิต เกี่ยวกับพายุนะครับออกจากใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับสนับสนุนโดยน้ำปลาตา มนุษย์ต่างดาวหอมแสบทะลุจักรวาลวาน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 
เอานะครับพอเข้าหน้าฝนแล้วก็มีอาหารตามฤดูกาลนะพี่น้องนะครับเอาอึ่ง นะครับอึ่งเผาจักซี่หาโตนี่แหละนะฮะไม่กินเยอะหรอกกินแค่นี้พอนะครับพร้อมกับ เครื่องปรุงสมุนไพรนะหอมแดงกระเทียมกระชายตะไคร้พริกแห้งใบมะกรูดนะครับเราก็จะทำในส่วนผมเอง นะครับในส่วนของอึ่งนะครับผมก็จะไปชำแหละเอาเครื่องในออกเอาไส้เอาอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับจากนั้นก็ปรุงผมจะใส่ก้านกล้วยนะพี่น้องใส่ก้านกล้วยหั่นนะฮะปอกก้านกล้วยแล้วก็หั่นลงไปผสมน้ำนะเพื่อเพิ่มรสชาติเนาะเอาเกลือใส่นะครับเกลือใส่แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้านิดนึงนะครับเหยาะน้ำปลาแดกจักหน่อยนึงนะฮะ ให้มันเกิดความหอมกลมกล่อมขึ้นนิดเดียวนะฮะนิดเดียวนี่จวกหนึ่งนิดเดียวพอนะครับอ่ะนะครับจากนั้นก็เอาเครื่องสมุนไพรเมื่อกี้แหละไปโขกโขกหยาบๆก็พอละมั้งเนาะผมไม่โขกละเอียดนะโขกหยาบๆทำแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็เอาใส่ลงไปนี่เห็นไหม ใส่ลงไปนะครับจากนั้นก็จะ คลุกเคล้าเข้ากันนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าเข้ากันได้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่นะครับ อึ่งอ่างแล้วก็ก้านกล้วยแล้วก็สมุนไพรเบิ่งนู่นนี่ว่าออกมาเนี่ยรสชาติสิกินได้บ่เพราะว่าอึ่งเนี่ยส่วนมากคนก็เอาไปต้มเอาไปปิ้งบ่ครับผมจะเปลี่ยนนะฮะมาเปลี่ยนแบบใส่เครื่องหลายๆเพื่อดับกลิ่นคาว เพื่อดับกลิ่นของอึ่งอ่างผมก็จะใส่สมุนไพรเยอะๆนะฮะจะลองดูว่า มันจะเขาเรียกอะไรนะกลิ่นมันจะดีขึ้นไหมนะฮะกลิ่นมันสิเศร้าคาวบ่ นะครับอ้าวผสมเข้าไปนะครับจากนั้นก็จะใส่ลูกโดดเนี่ยจาก 2-3 หน่วย นะฮะหาเทียบ่เผ็ดถึงใจเนาะ นะครับแล้วก็จะใส่ใบแมงลักนะครับใบแมงลักหรือผักอีตูภาษาอีสานเอิ้นผักอีตูภาษากลางก็จะเรียกใบแมงลักนี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหม นะครับจากนั้นก็เอาไปใส่ซึ่งแล้วก็นึ่ง ใช้อุปกรณ์นึ่งนะครับ อ่ะนะครับกันเหนียวไว้ก่อนพ่อพี่น้องย่านบ่แซ่บเด้ <laughs> ทอดไข่รัดไว้ก่อนนะครับ ย่านอันเฮ็ดมาบ่แซ่บนะฮะแล้วทอดไข่ก่อนสอดไข่ใส่ดอกแคใส่ดอกไม้นี่ล่ะ ทอดไข่ใส่ดอกแคกับดอกอัญชันเหมือนเดิมนะครับเอา นะครับปันป้องกันไว้ก่อนนะครับเผื่อทำอึ่งอ่างแล้วมันไม่แซ่บเราก็ต้องมีไข่เจียวรองรับไว้นี่เห็นไหมฮะนะกินไข่เจียวนะฮะอ่ะนะครับทอดไข่ใส่ดอกไม้นะครับเอา นะครับ อ่ะและแล้วอึ่งอ่างนึ่งสมุนไพรของเรานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เรานึ่งเอาเนาะ นะครับอึ่งอ่างนึ่งสมุนไพรโอ้ยหอมครับพ่อพี่น้องมาเนี่ย หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยมานะฮะทีนี้ก็จัดขึ้นจานแล้วก็ไปนั่งรับประทานแอบกินคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ อ่ะนะครับสีสันก็จะประมาณนี้พี่น้องยืดแข่งสลงสลังที่จริงๆเราจะสับเป็นชิ้นก็ได้นะฮะแต่ผมว่าสับผมอยากจะกินเป็นโตแบบนี้นะฮะมันจะได้ถึงรสชาติความเร้าใจนะครับแต่ความเร้าใจจะสู้ไข่เจียวเราได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> พ่อพี่น้องเอามาแสบกันน้องกันมาเนี่ย
เอานะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ เมนูที่ เขาเรียกอะไร เมนูที่ คิดว่านะฮะผมก็คิดว่าน่าจะ มันพอที่จะกินได้พอที่จะกินได้เพราะว่าเราใส่สมุนไพรเยอะพอสมควรนะฮะกับเมนู <laughs> อึ่งอ่างเขาเรียกหลามอึ่งอ่าง หรืออึ่งอ่างนึ่งสมุนไพรนั่นเอง นึ่งอึ่งอ่างอึ่งอ่างนึ่งสมุนไพรแบบนี้ดีกว่าเนาะโอเคนี่ ด้วย กินได้บ่นอ <laughs> นะฮะ ลอง โชะ ลองอึ่งอ่างเปล่าๆก่อน มันไม่มีไข่คือมันไข่ออกหมดแล้ว มันเป็นอึ่งไข่นะมันเป็นอึ่ง อึ่งตัวผู้หรืออึ่งที่มันไข่ออกมาแล้วนะมันไม่มีไข่ หลายๆคนเนี่ยหรือหลายๆครั้งเนี่ยหรือหลายๆท่านเนี่ยมักจะไปต้มใช่ไหมฮะต้มส้ม ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ต้มใส่ใบหูเสือนะฮะแต่อันนี้ เอามานึ่งใส่สมุนไพรนะฮะ เรียกว่ามกก็ได้ ข้าวอย่างนี้เหรอ
แต่ว่า ใส่ก้านกล้วยน้ำใส่ก้านกล้วยเพื่อให้แบบ ตัวก้านกล้วยอะ หนำสักก้อน <laughs> เพื่อให้ตัวก้านกล้วยเนี่ย มันซึม ก้านกล้วยเนี่ยมันจะซึมเอาเครื่อง ปรุงเอาเครื่องเทศ เข้าไปในตัวของก้านกล้วย มันจะทำให้เวลาเรากินเนี่ย มันจะได้สมุนไพรเข้าไปด้วยมันจะช่วยลดความคาวลงไปด้วย มันจะหอมนะฮะ นี่ กินแบบเป็นโตเคลอเลยสิก็ได้ ข้าวเหนียว คำใหญ่ๆนี่ ปุ้ยลงไป นี่เป็นโต๊ะที่เลยครับพี่น้องหนึ่งตัวหนึ่งคำพาโลปะอุบาทปะ <laughs> พาโลไหม ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา ลูกหลวงยังสอนลูก อะไรเนาะ เผ็ด ถ้าทำแบบนี้นะฮะ ถ้าทำแบบนี้ กลิ่นของอึ่งนะฮะความข้าวของอึ่งมันก็จะลดหน่อย ลดด้อยถอยลง นะฮะ ทำแบบนี้พอกินได้อยู่ พอกินได้อยู่แบบนี้นี่ เรากินตัว ก้านกล้วยก็ได้ นี่กินตัวก้านกล้วยกับสมุนไพรก็ได้ ว่า ดึงอาหารตามฤดูกาลนะฮะก็ลองทำดูถ้าเบื่อต้มอึ่ง เบื่อต้มอึ่งเบื่อ ปิ้งอึ่งทอดอึ่ง ก็ลองมาเป็นเมนูนี้ดู นะฮะ พริกแหน่นั้นเป็นน้อยนี่แดงๆ แซ่บ เจอลูกโดดเข้าไปในเผ็ดเลย นี่ลูกโดด อึ่งเผา อึ่งเผากระดูกกระสิแข็งแน่จักหน่อยนะครับ ทีแรกก็กลัวมันจะกินไม่ได้ กลัวมันจะไม่อร่อย อย่างนั้นบ่แสบทำพี่น้อง ทอดไข่รัดไว้ <laughs> เราเจียวไข่ใส่ดอกไม้ เผื่อไว้ แล้วก็ ไม่รู้ แก้เผ็ดได้อยู่ ทอดไส้ดอกแค แล้วก็ดอกอัญชัน ก็ลองดู ทอดไข่ใส่ ทอดไข่ใส่ดอกแคนะดอกแคก็ได้ ดอกอัญชันก็ได้ หรือใส่รวมกันแบบผมก็ได้นะฮะ จะได้กินผักเข้าไปในตัวเยอะๆ กับเมนูที่มีชื่อว่า นึ่งอึ่งอ่างอึ่งอ่างนึ่งสมุนไพร อึ่งอ่างนึ่งสมุนไพร อันนี้เป็นสมุนไพรเน้นๆนะฮะ นึ่งใส่กันกับอึ่งอ่าง นี่เป็นไง แทะไงวะ แสบโหดคำโปม เผ็ด กินลูกโดดหลาย <laughs> เผ็ดลูกโดดนะฮะ นี่ ใครบอกไม่อร่อยนะฮะ มีใครบอกว่าไม่อร่อยนี่เห็นไหม อร่อยจนถึง คำสุดท้ายเลย หรือว่าเราหิวข้าวเนี่ย เราไม่ได้กินข้าวมาหรือเปล่าทำไมมันกินหมด <laughs> เอานะฮะ ก็ลองดูเผื่อถูกใจกับใครอีกหลายคนหรือ เผื่อถูกใจใครบางคนก็ได้นะฮะ กับเมนูนึ่งอึ่งอ่างนึ่งสมุนไพร พุทธพี่น้อง
เอาครับผมบ้านเฮานะครับ อาหารตามฤดูกาลนะครับก็กินไปตามภาษีภาษาละพี่น้องนะครับ มีอึ่งกินอึ่งมีเขียดกินเขียด มีปลากินปลา มีปูกินปูนะถ้าบ่มีทั้งปูทั้งปลาเด้นะฮะก็ไปเซ็นมาม่ามาต้มซั่นแหล้วพี่น้องนะฮะเอาโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ